อ่ะครับก็สวัสดีไปยังทุกคนนะครับผมเจอกันกับผมกับช่อง PotaePUF คลิปนี้จะมาพูดถึงเกี่ยวกับสรุปข่าวเกมในช่วงรอบวันที่ผ่านมานะครับจะมีข่าวใดบ้างเดี๋ยวมารอดูกันเข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องผมด้วยนะครับอ่ะไม่เสียเวลาเดี๋ยวเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยนะครับอ่ะไปกันเลยครับไปเลย PotaePUF Shop ขายโค้ดเกม Steam EA Rockstar Ubisoft ราคาถูกและขาย Steam Wallet ในโซนไทยสนใจสั่งซื้อได้ที่ Facebook Page PotaePUF Shop ขายเกมราคาถูก ลิงก์อยู่ใน Description ครับผม ข่าวแรกครับผมอันนี้ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับ ดี แอล ซี ใหม่ของเกม Avatar นะครับก็คือ Avatar Frontier of Pandora ครับปล่อย ดี แอล ซี ชื่อว่า The Skybreaker วางขายแล้วตอนนี้นะครับ Expansion ตัวแรกขอเรียกว่า ดี แอล ซี ก็แล้วกันนะครับของ Avatar Frontier of Pandora ก็ได้ออกมาแล้วนะครับผมในชื่อว่า The Skybreaker วางขายแล้ววันนี้ในทุกแพลตฟอร์มเลยสำหรับ ดี แอล ซี Skybreaker นี่ก็จะให้รับบทเหล่านาวีครับเผ่านาวีที่ต้องเดินทางผจญภัยกันอีกครั้งหนึ่งในเนื้อเรื่องใหม่และก็สถานที่ใหม่ๆที่ในภาคหลักไม่มีนะครับแล้วก็ The Skybreaker เนี่ยไม่จำเป็นต้องเล่นจบเกมหลักก่อนก็เล่น ดี แอล ซี ตัวนี้ได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมี ดี แอล ซี อีกตัวหนึ่งที่จะมาประมาณฤดูใบไม้ร่วงครับผมก็จะมีชื่อว่า Secret of the Spy ในอนาคตนะครับสำหรับ Avatar Frontiers of Pandora ครับตอนนี้วางขายแล้วตอนนี้ครับใน พี เอส ห้า Xbox Series และก็ พี ซี ใครสนใจก็ไปหามาเล่นกันได้นะครับ นะครับข่าวต่อไปอันนี้ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับตัวอย่างเกมที่อัปเดตมาครับผมก็คือ The Casting of Frank Stone ครับเกมเล่าเรื่องในจักรวาล Dead by Daylight เผยตัวอย่างใหม่ออกมาแล้วนะครับหลังจากที่เปิดตัวไปเมื่อตอนปลายปี สองพันยี่สิบสาม ล่าสุดทาง Behavior Interactive ครับผู้สร้าง Dead by Daylight ก็ได้ประกาศวันวางขายของเกมอย่าง The Casting of Frank Stone แล้วตอนนี้นะฮะโดยเกมนี้เนี่ยได้ทีมงาน Supermassive Game ครับมาทำหน้าที่พัฒนาเกมนะครับซึ่งเป็นเกมในเรื่องในจักรวาล Dead by Daylight นะครับซึ่งก็จะเป็นการนำเสนอในรูปแบบเกมสยองขวัญเน้นเล่าเรื่องครับผมมีตัวเลือกหลายเส้นทางและก็ฉากจบหลายแบบเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย Supermassive เนี่ยทำเกมดังๆมาแล้วนะฮะอย่างพวก Until Dawn The Dark Pictures Anthology และก็ The Quarry และก็อีกหลายเกมเลยนะฮะสำหรับ The Casting of Frank Stone ครับมีกำหนดวางขายวันที่สามกันยายนนี้ครับทั้ง พี เอส ห้า Xbox Series และก็ พี ซี บน Steam นะครับเกมนี้มีภาษาไทยในเกมด้วยนะครับในส่วนของเมนูและก็ Subtitle ใครสนใจอยากเล่นเกมเนื้อเรื่องก็รอกันได้เลยนะครับข่าวต่อไปครับอันนี้ก็เป็นข่าวอัปเดตเกี่ยวกับ Call of Duty Black Ops หก นะครับก็คือ Black Ops หก นะครับเตรียมเปิด Open Beta ให้ทุกคนได้เล่นโหมด Multiplayer ครับผมวันที่ หกถึงเก้า กันยายนนี้นะครับทาง Activision ครับร่วมกับ Treyarch ครับได้ยืนยันแล้วว่า Call of Duty Black Ops หก จะเปิด Open Beta ให้เล่น Multiplayer ในเร็วๆนี้นะครับซึ่งการเปิดให้เล่น Open Beta เนี่ยแบ่งเป็นสองช่วงครับโดยช่วงแรกเนี่ยจะเปิดให้เล่นสำหรับคนที่ซื้อเกมแบบ Pre-order หรือคนที่สมัคร Game Pass ในวันที่ สามสิบ สิงหาคมถึง สี่ กันยายนนะครับ และก็ช่วงที่ สอง ครับผม จะเปิดให้เล่นทุกคนในวันที่ หกถึงเก้า กันยายนนี้นะครับสำหรับ Open Beta ภาคนี้จะเปิดให้เล่นพร้อมกันทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับ ทั้ง พี ซี PlayStation และก็ Xbox และไม่มีการยืนยันนะครับว่าจะรองรับ Crossplay หรือเปล่า และยังไม่มีรายละเอียดเกี่ยวกับคอนเทนต์ต่างๆ ที่จะมีในเวอร์ชัน beta ซึ่งทีมงานอาจจะประกาศอีกทีในอนาคตนะครับ อาจจะเป็นเป็นช่วงก่อนที่ใกล้ beta จะมาถึงสำหรับ Call of Duty Black Ops หก ครับ จะวางขายวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมนี้ครับ บน พี ซี พี เอส สี่ พี เอส ห้า Xbox One Xbox Series และก็เป็นเกมแรกของ Call of Duty เลยนะครับ ที่ลงให้กับ Game Pass ตั้งแต่ Day วัน ใครสนใจก็รอกันได้เลยนะครับ และก็ข่าวสุดท้ายครับผมสำหรับแฟนเกมฟุตบอลไม่ควรพลาดข่าวนี้นะฮะ ตอนนี้ครับผม FC ยี่สิบห้า ก็ได้ประกาศออกมาแล้วพร้อมมีการเผยปกเกมฉบับ Ultimate Edition และก็เดี๋ยวจะมีการเปิดตัว trailer ในเร็วๆนี้ด้วยนะครับ ตอนนี้ EA Sports FC ยี่สิบห้า เกมฟุตบอลภาคใหม่ของทางค่าย EA ล่าสุดก็ได้มีการปล่อยภาพปกเกมในเวอร์ชัน Ultimate Edition มาให้เห็นกันแล้วนะครับตอนนี้นะฮะ โดยในภาพหน้าปกนะครับของตัว Ultimate เนี่ยจะมีนักเตะในตำนานนะครับผม อันนี้ลองไล่ไล่ตามรูปเลยนะครับ ก็จะมีอย่างเจียนุจิบุฟฟอนนะครับผม มีไอตาน่าบอนมาตินะครับ มีจูดเบลลิงแฮม มีซินเนดินซีดาน และก็เดวิดเบคแฮมนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ได้มีการยืนยันแล้วนะครับว่านักเตะที่จะได้ขึ้นปกหลักของ FC ยี่สิบห้า คือจูดเบลลิงแฮม นักเตะทีมชาติอังกฤษวัย ยี่สิบเอ็ด ปีครับ และก็พร้อมกันนี้นะครับ ทาง EA ก็ยืนยันว่า FC ยี่สิบห้า จะเปิดตัวแบบเป็นทางการนะครับ โดยจะมี trailer จะปล่อยในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมเวลา สี่ทุ่มห้าสิบเจ็ด นาที ซึ่งณเวลาอัดคลิป trailer ยังไม่ออกนะครับ เดี๋ยวผมจะอาจจะแปะลิงก์ตัวอย่าง trailer ไว้ในปักหมุดคอมเมนต์นะครับ และเดี๋ยวถ้ามีข่าวยังไง เดี๋ยวจะมาอัปเดตกันอีกทีในอนาคตครับ เพราะว่าแฟนเกมฟีฟ่าหรือ FC มีอยู่เยอะมาก อันทั้งหมดนี้ก็คือสรุปข่าวเกมในช่วงรอบวันที่ผ่านมาครับคิดเห็นยังไงก็มาคอมเมนต์กันได้ครับ แล้วก็ผิดพลาดตรงไหนประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ไว้ด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อให้ไม่พลาดคลิปต่างๆของทางช่องผมครับ และก็สามารถสมัคร member กันได้ครับ ห้าสิบ บาทต่อเดือน พร้อมสิทธิพิเศษมากมาย และก็สามารถส่ง Super Thanks เป็นกำลังใจให้กันได้ครับ PotaePUF ขอตัวลาไปก่อนครับผม เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ ไปแล้วครับ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่ครับ